ขอเชิญทุกคนสงบนิ่งและสำรวมเพื่อเตรียมพร้อมในพิธีตรีวารครับ
กราบเรียนเชิญคุณพ่ออธิการกราบเรียนเชิญคุณพ่ออำนวยฤทัยคงถาวรจุดธูปเทียนบูชาท่านนักบุญครับขอกราบเรียนเชิญครับ ทุกคนพนมมือ กราบ
ขอเชิญทุกคนร่วมกันร้องเพลงเชิญพี่น้องครับ
เชิญทุกคนนั่งลงครับ ทั้งหมดนิ่ง เชิญผู้แทนนักเรียนอ่านบทเทิดเกียรติท่านนักบุญดอมินิกซาวีโอครับ
น้ำใส ที่ไหลเย็น เมื่อดอมินิกเริ่มไปเรียนที่คาสเตโนโว อากาศเริ่มร้อนและอบอ้าวมาก วันหนึ่ง หลังจากเลิกเรียนแล้ว เพื่อนๆจึงชวนดอมินิกว่า เราไปว่ายน้ำเล่นกันดีไหม แต่ดอมินิกบอกพวกเขาว่า เราต้องกลับบ้าน แต่เพื่อนๆก็ยังรบเร้าให้ดอมินิกไปว่ายน้ำเล่นด้วยกัน แม้จะไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ในที่สุดดอมินิกก็ยอมไปว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนๆ เมื่อเล่นไปได้สักพักหนึ่ง คำพูดของเพื่อนๆ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นคำพูดที่ตลก หยาบคาย และเล่นกันอย่างไม่สุภาพ เธอจึงเลิกเล่นน้ำและเดินกลับบ้าน ปล่อยให้พวกเพื่อนๆเล่นน้ำกันต่อไป เมื่อถึงบ้าน เธอจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง นางบรีดาผู้เป็นแม่ จึงตักเตือนสั่งสอนลูกด้วยความรักและอ่อนโยน พร้อมกับบอกลูกไม่ให้ทำเช่นนั้นอีก วันรุ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาเดินกลับบ้าน เพื่อนๆพยายามที่จะชักชวนดอมินิกให้ไปเล่นน้ำด้วยกันอีก แต่เธอยืนยันว่าต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ และปฏิเสธคำชักชวนของเพื่อนอย่างเด็ดขาด นี่เป็นลักษณะพิเศษของดอมินิกที่แตกต่างจากเด็กอื่นๆ ซึ่งแม้อยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนที่ไม่ดี แต่เธอก็กล้าที่จะปฏิเสธและโต้ตอบด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว และยังประพฤติตนในทางที่เหมาะสมถูกต้องอีกด้วย ด้วยความเคารพอย่างสูง คณะผู้ใหญ่ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนเซนต์ดอมินิก ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ขอเชิญผู้แทนนักเรียนและผู้แทนครู ถวายดอกไม้แด่ท่านนักบุญครับ
เชิญรับชมการแสดงของนักเรียนในชุดค่านิยมเยาวชน เพื่อเทิดเกียรติท่านนักบุญครับ
ดาราสาวีรุจิแสง ส่องสำแดงผู้คนทุกศักดิ์ศรี ในองค์ธรรมนั้นงามด้วยความดี ทุกอย่างมีค่าซึ้งตรึงธรรม ซาวีโอดาราพระภาพอง แสงเรืองรองชี้ทางกลางเวหน ท่านเรียกร้องของเราเยาวชน ให้ฝึกฝนรักษาค่านิยม ใจเข้มแข็งซื่อสัตย์บริสุทธิ์ ทำดีที่เหมาะสม สุขสดชื่นรื่นเริงในอารมณ์ รักอุดมสมเพื่อนสาวี พวกเราเราสหายซาวีโอ จะเติบโตชิงชัยไว้ศักดิ์ศรี มุ่งสวรรค์เกียรติคุณความดี เยี่ยงสาวีที่เราเยาวชน
ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่ออำนวยฤทัยคงถาวร ได้ให้โอวาทและข้อคิดเนื่องในโอกาสตรีวารครับ
สวัสดีคณะครู และบรรดานักเรียนที่รักทุกคน ถ้าพวกเราเป็นคนช่างสังเกต เราจะเห็นว่า ทุกปี เราแต่ละคนนั้น ได้ฟังเรื่องราวชีวประวัติ ของพี่ดอมินิก อย่างน้อยปีละสามตอน นั่นหมายความว่า ถ้านักเรียนอยู่ที่นี่สามปีมาแล้ว ก็ต้องได้ฟังเรื่องราวของพี่ดอมินิก เก้าตอน บางคนอยู่มาแล้วหกปี คูณไปคูณมา ก็ต้องฟังเรื่องราวของดอมินิก สิบแปดตอน พี่ม หก ที่อยู่โรงเรียนนี้มาแล้ว สิบเอ็ดปี ก็ฟังมาแล้วทั้งหมด สามสิบสามตอน บวกเมื่อวานนี้อีกหนึ่งตอนเป็น สามสิบสี่ ครูบางท่านอยู่ที่นี่นับ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็มี เพราะฉะนั้นถ้าคิดกันแบบคณิตศาสตร์ ปีละสามตอน สามสิบ ปี ก็เป็น เก้าสิบ ตอน เธอรู้ไหม นักบุญดอมินิกนั้นอายุสั้น ชีวประวัติของท่านนั้นเล่มบางนิดเดียว คุณพ่อบอสโกเขียนไว้ เล่มหนึ่ง มีเพียง สี่สิบแปด ตอน นั่นหมายความว่า ใครที่ฟังมากกว่า สี่สิบแปด ตอน น่าจะได้ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นเลยครับ พวกเธอรู้ไหม เราอ่านชีวประวัติพี่ดอมินิกปีละสามตอนเพื่ออะไร คำตอบนั้นไม่ยาก หนึ่ง เพื่อรู้จักพี่ดอมินิกมากขึ้น สอง เพื่อจะได้รักพี่ดอมินิก รู้จักรักเท่านั้นไม่พอ ข้อสาม เพื่อเราแต่ละคน จะได้เลียนแบบ พี่ดอมินิกด้วย เลียนแบบในคุณธรรมในความดีต่างๆ จากชีวประวัติแต่ละตอนแต่ละตอนนั้น แต่ถ้าเรา มองดูตัวเราแต่ละคน บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ผมฟังมาแล้วนับสิบตอน ยี่สิบตอน บางคนอ่านทั้งเล่มจบแล้วหลายรอบด้วย แต่ทำไม รู้จักก็รู้จักมากขึ้น รักพี่ดอมินิกก็มากขึ้น แต่ขั้นที่สาม การเลียนแบบนั้นยังไม่ดีพอ เวลาที่เราบอกว่าเราเลียนแบบใครคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าเรากำลังพยายามทำตัวเราแต่ละคนนั้นให้ละม้ายคล้ายกับบุคคลที่เราเลียนแบบยิ่งดียิ่งมากขึ้น พ่อมานั่งคิดไปคิดมามองตัวพ่อเองจริง หลายครั้งพ่อเลียนแบบดอมินิก แต่ว่าชีวิตทั้งชีวิต ก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่ดอมินิก ดอมินิกมีอะไรดีนะ บางที อาจจะเป็นเพราะเหตุว่า เรา มองเพียงแค่จุดต่าง ระหว่างเรากับพี่ดอมินิก เราไม่ยอมมองจุดที่เหมือนกัน มองจุดต่างหมายความว่า เราเห็นพี่ดอมินิกเป็นคนดี ส่วนผมนั้นมันเลว เห็นพี่ดอมินิกขยันเรียน ผมนั้นมันชอบโดดเรียน พี่ดอมินิกเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ผมมันเด็กดื้อ พี่ดอมินิกตั้งใจเรียน ผมอยู่ในห้องเรียนก็เป็นตัวป่วน อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่เรามองเพียงแต่จุดต่าง มันจึงทำให้ชีวิตระหว่างดอมินิกซาวิโอกับตัวฉันมันต่างกันเหลือเกิน ฟังแล้วฟังเล่า อ่านแล้วอ่านเล่า แต่ก็ยังไม่เหมือนพี่ดอมินิก นักเรียนครับ แต่มีบางคนบอกว่าคุณพ่อครับผมทำเหมือนที่คุณพ่อบอกแล้ว แต่ก็ยังไม่ใกล้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น วันนี้พ่อจะให้คาถา สองข้อ คาถาสั้นๆที่พ่อจะให้นี้พ่อเชื่อว่าถ้าพวกเราจำแล้วนำไปปฏิบัติในชีวิตพ่อเชื่อว่าไม่มากก็น้อยชีวิตของเราแต่ละคนนั้นจะละม้ายคล้ายกับพี่ดอมินิกยิ่งทียิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคาถาข้อแรกก็คือฟังดีๆข้อหนึ่งจงทำสิ่งที่ฉันควรทำสั้นๆนั่นเองครับเรามองชีวิตของพี่ดอมินิกพี่ดอมินิกทำอะไรทำสิ่งที่เยาวชนคนหนึ่งควรทำพี่ดอมินิกไม่ได้ทำสิ่งที่ดอมินิกอยากทำเพราะความอยากบางครั้งมันนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ควรทำเช่นเราเป็นนักเรียนเราก็ควรจะศึกษาเราเรียนด้วยความตั้งใจเราเป็นลูกของพ่อแม่ก็ควรจะเชื่อฟังพ่อแม่ไม่ดื้อและอื่นๆในสังคมแต่คาถาข้อหนึ่งมันจะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดข้อที่สองฟังดีๆคาถาข้อที่สองบอกว่าจงทำสิ่งนั้นๆอย่างดีที่สุดนั่นหมายความว่ามองชีวิตพ่อพี่ดอมินิกเราเห็นว่าเมื่อดอมินิกเรียนก็ทุ่มเทเต็มที่ตั้งใจเรียนเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นเวลาดอมินิกช่วยพ่อแม่ทำงานก็เอาจริงเอาจังเป็นเด็กแต่ทำงานเหมือนผู้ใหญ่นั่นเองครับพอสรุปสั้นๆพ่อเชื่อว่าชีวประวัติของพี่ดอมินิกทั้ง สี่สิบแปด ตอนมันรวมอยู่ในคาถาสองข้อนี้ข้อหนึ่งจงทำสิ่งที่ฉันควรทำข้อสองจงทำสิ่งนั้นๆอย่างดีที่สุดสวัสดี
ทั้งหมดทำความเคารพ
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระทัยดีและพระเมตตาพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิตอาศัยการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าให้พวกเราทุกคนณที่นี้วิงวอนต่อพระองค์ด้วยความเชื่อและความไว้ใจโดยผ่านทางท่านนักบุญดอมินิกซาวีโอที่พวกเราร่วมกันประกอบตรีวารเตรียมฉลองในวันนี้
พวกเราร่วมภาวนาสำหรับคณะผู้ใหญ่ ผู้บริหาร ขอให้พวกท่านมีความเข้มแข็งในภารกิจหน้าที่ แห่งการเป็นผู้นำในการอบรม เพื่อบรรดานักเรียน เกิดความศรัทธา มีความรู้ สุภาพเรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน และมีคุณธรรมตามแบบอย่างนักบุญดอมินิกซาวีโอ พวกเราร่วมภาวนาสำหรับคุณครูทุกท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมทั้งอบรมสั่งสอนนักเรียนด้วยความรักและปรารถนาดี เพื่อพวกเขาจะได้พัฒนาตนเองแต่ละคนไปสู่การเป็นคนดีของชาติสืบต่อไป
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีพระทัยกรุณาโปรดสดับฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าทั้งหลายณที่นี้ โดยอาศัยคำสนวิวรณ์ของท่านนักบุญดอมินิกซาวีโอ องค์อุปถัมภ์ของเรา อาเมน
เชิญร่วมกันร้องเพลง ยอมตายแต่ไม่ยอมทำบาป
ขอขอบคุณคุณพ่ออำนวยฤทัยคงถาวรที่ได้เป็นประธานพิธีตรีวารในวันนี้ครับ ข้อคิดวันนี้พ่อแม่เตือนลูกด้วยความรัก ลูกก็ควรเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดีครับ สำหรับพิธีตรีวารในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ